มาดูด้วงที่มันลอกคาบเสร็จแล้วนะคะ หัวตัวสีขาวๆ คือด้วงที่ ลอกคาบเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ถ้าเป็นหัวสีดำสีแดงนี่ยังไม่ได้ลอกคาบ เขาลงไปนิดนึงแล้วเราจะมองไม่ค่อยเห็น คือเขาลอกคาบเรียบร้อยแล้ว เราเปิดมาพอดีก็เห็นเขา เขาจะอยู่นิ่งๆ ช่วงเขาลอกคาบใหม่ๆ เขาจะระมัดระวังตัวเอง เวลาลอกเคยสังเกตเห็นอยู่ ก็เห็นหลายครั้ง แต่ว่าไม่ได้ถ่ายรูปไว้ วันนี้ก็มาเจอตอนที่เขาลอกคาบเรียบร้อยแล้ว นะคะ เนี่ยขาวๆเนี่ย เห็นไหมคะ ไม่อยากรบกวนเขาให้อยู่ ให้เขาอยู่ตามธรรมชาติ ก็จะเห็น กระมังนี้ด้วงเยอะมากเลยค่ะ กระมังเนี้ย ที่เห็นเป็นรูๆดุกดิกดุกดิกนี่คือด้วงทั้งนั้นเลยนะคะ ด้วงมะพร้าวตัวใหญ่ๆ อากาศมันร้อนอะ ด้วงก็ชอบน้ำ ถ้าด้วงตัวใหญ่ๆแล้วเติมน้ำอย่างนี้ให้ได้เยอะๆ ด้วงเขาชอบ ถ้าสังเกตดีๆเป็นรูๆ เขาจะหันหัว ลงไปข้างล่าง ตูดจะชี้ฟ้าขึ้นมาเลย นะ เห็นไหมคะ ด้วงทั้งนั้นเลย เห็นแล้วก็อดชื่นใจไม่ได้นะคะ ด้วง ด้วงแต่ละตัวมีมูลค่า ในตัวของด้วงเอง เป็นได้ทั้งอาหาร เป็นได้ทั้งทรัพย์สินของคนเลี้ยง นะ สามารถแปลให้เป็น เงินได้นะคะ ตัวนี้นะ เป็น สัตว์เศรษฐกิจอีกตัวหนึ่ง ที่น่าสนใจ น่าจับตา น่ามอง น่าเลี้ยง นะ ทางฟาร์มด้วงของเรา ก็เลี้ยงไว้ ท่านใดสนใจอยากได้ เราก็แบ่งปันให้ เหลือ เราก็เก็บไว้กินไว้ใช้นะคะ สามารถที่จะประกอบอาหารได้หลายอย่าง ตัวใหญ่ๆขนาดนี้สามารถที่จะประกอบอาหารได้แล้ว ก็เลือกเอาตัวที่ มันใหญ่ๆหน่อย นะคะ อันนี้ก็คือ คาบด้วงที่เขาลอกออกแล้วนะคะ ที่เป็นหัว อยู่ข้างๆอ่ะ น่าจะเป็นของตัวที่เขาลอกตัวนี้นะคะ ซึ่งตัวเขาก็ยังอ่อนมาก เราจะไม่จับเขา ไม่รบกวนเขาจะให้เขาอยู่แบบธรรมชาติธรรมชาตินะคะ จะสังเกตเห็น เขาจะดุกดิกดุกดิกอยู่ ตัวน่ารักมากเลยนะคะ ด้วงทั้งนั้นเลยถ้าดูดีๆนะคะ ในนี้รู้สึกว่าด้วงจะลอกคราบเยอะเลย เพราะสังเกตจาก คราบด้วงที่ฟูขึ้นมานะ ดูที่หัวด้วงก็ได้นะคะ เห็นไหม มองเห็นไหมคะ คราบด้วงนะ อันนี้คือด้วงที่อยู่ในน้ำ ถามว่าต้องใช้น้ำเยอะทุกกะละมังไหม ทุกครั้งไหม ถ้าเป็นด้วงเล็กๆเนี่ย เลี้ยงใหม่ๆเริ่มต้นเนี่ย อาจจะเอาแค่พอแฉะๆ เขาจะอยู่ได้ แต่ถ้าเป็นด้วงโตเขาชอบน้ำ เขาจะแหวกว่ายอยู่ในน้ำยิ่งอากาศร้อนเนี่ยยิ่งต้องเติมน้ำให้เขาขนาดนี้แหละพอเหมาะนะคะ อันนี้เราจะไม่ค่อยมาคุยเขานะคะ เพราะว่าถ้าคุยคนแล้ว อาหารเขาจะบูด พอบูดแล้ว ด้วงเขาก็จะไม่ชอบ จะไม่กิน เขาก็จะชะลอการเจริญเติบโตประมาณนี้แหละค่ะที่สังเกตดูจากการเลี้ยงประสบการณ์นะคะ อันนี้อยู่ในกระมังนี้ด้วงประมาณ อายุเขานี่ประมาณสามสิบวัน อยู่ในในนี้เอาออกไปประกอบอาหารได้แล้ว แต่ว่าเราก็จะเก็บเอาไว้อีกสักประมาณสิบวัน เราจะเอาไปทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ค่ะ ให้มันได้อายุเพิ่มกว่านี้อีกนิดนึง ก็จะคัดเลือกเอาตัวใหญ่ๆ ตัวที่มันสมบูรณ์นะ ตัวไหนมันไม่สมบูรณ์ตัวเล็กเราก็จะเอาออกไปนะคะ ก็ถ้าใครสนใจทางฟาร์มเราก็ยินดีแบ่งปันนะคะ ใครสนใจก็ทักมาได้ ที่ฟาร์มด้วงหลังบ้านนะ จังหวัดบึงกาฬนะคะ เนี่ยติดต่อมาได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์แปดเจ็ด เก้าสี่เจ็ด เจ็ดศูนย์หนึ่งสอง สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ